กราบที่สวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับผมจัดไปครับผมสายยาวครับวันนี้มาจัดไปทุน500นะครับผมมาอยู่กับเจ้าน้ำเต้าปูปลานะครับผมมา วันนี้ทุนหนักครับมาขอปรับ bet หนักๆไปเลยครับผมมา bet 100ครับผมมาใส่ไปเลยครับ5ดอกเลยแล้วกันนะครับผมมา ขอเน้นๆหน่อยนะโอ้โหมีติดคูณ10ด้วยยังไง ยังไงล่ะครับผมดูเอาครับผม
เสือเสือ
เสือปูครับ
ป
เป็นยังไงครับโบกแรกครับผมโอ้โหบวกมาเลยครับผม600
ู
600สวยงามพระราม8ครับผมมา บังนี้ขอหนักๆหน่อยแล้วกันนะครับผมมา บวกมาสัก 2,000 3,000นะโอ้โห พอเลยแล้วกันนะครับผมมา บังนี้ครับผมบังขอบังถอยทับแล้วกันนะครับผมมา ผมบ้าครับผมมา2บังเลิกครับผมมา2ดอกเลิกเลยครับผมมาดิครับปลามาสวยครับปลาเสือไก่โอ้ยโดนไปเดี๋ยวครับ 3ดอก
ปลา ไก่
ไปจังได
เสือ
โอ้ยมาครับบวกมา 2,000 ครับสวยงามอีหลีครับผมถอยทับดีกว่าครับผมมาผมบอกแล้วว่า2บังเลิกโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ